สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปตกแต่งน้องกันนะคะ เรามาดูกันว่าตกแต่งแล้วจะเป็นยังไงเนาะ ขั้นแรกเราก็กดไปที่น้อง น้องคนนั้น
Kazoo?
แล้วกดไปที่
Gamjamazoo.
Make Over นะคะ เราจะได้หน้าจอแบบนี้ไป เสร็จแล้ว ทรงผมเราอยากจะเปลี่ยนน้อง เราจะรู้ว่าแฮร์เป็นทรงผมไหน เอาทรงอะไรดี ตรงนี้ไหม ตรงนี้ หรือว่าทรงนี้ ตรงนี้ เอาเป็นทรงนี้ดีกว่านะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องกลับ โทษที กลับมาที่ ที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนอีก มีเพิ่มเติมไหม ดูข้างล่าง ไม่มีเพิ่มเติมแล้ว เราไปดูที่เสื้อผ้า ว่าเสื้อผ้าเนี่ย เราอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติม เสื้อไหม ตัวนี้ แบบนี้ ให้น้องใส่ตัวนี้ กางเกง เป็นกางเกงตัวนี้แทน อืม ลืมบอกไปอันนี้เป็นซิมโมบายนะคะ ที่ ปกติมันจะมีอยู่ในโทรศัพท์หรือ ไอแพด นะคะ ที่สามารถเล่นได้ตรงจุดนี้นะคะ รองเท้า อันนี้รองเท้าน้องโอเคแล้ว อยากให้น้องมีอะไรอีก น้องใส่แว่นตาไหม ดูเท่ๆ อืม นาฬิกา นาฬิกามีสีชมพู สีหวานเกินไป ดำดีกว่า เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดบันทึกได้เลยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณ